อะหังสุขิโตหูมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอะหังนิทุโขหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อะหังอเวโรหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอะหังอัพยาปัจโชหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอะหังอนิโคหูมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานางปริหะรามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเพอสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเพออย่าได้มีเวียนแก่กันและกันเลยอ,อัพยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเพออย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อาน,นีคาโหตูจงเป็นสุขเป็นสุขเธออย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหรารันตูจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดอิทงังเมมาตาปิตุนางโหตุสุขิตาโหตูมาตาปิตโรขอสว่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมียจติน,นังโหตุสุขิตาโหตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมียครูปัชชายาจาริยานังโหตุสุขิตาโหตุครูปัจช,ชายาจาริยาขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้คร mm ูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานางหัตุสุขิตาหนตุสพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสพเพตานางหูตุสุขิตาโหนตุสพเพเปตาขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เบตรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เบตรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพเพรีนังโหตุสุขิตาหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งพวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแกสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเธอ